วันนี้นะครับพี่อุ
ครับ
เราอยู่กันที่อีซูซุตรีเพชร
ตรีเพชรวิภาวดีครับสำนักงานใหญ่
ครับผม ใช่ครับผมเพราะว่าวันนี้เรามี เป้าหมายสำคัญใช่
โปรเจกต์ ใช่
ในการที่เราจะมาติดตั้งเจ้ากล่อง Super Storm บวกกับคันเร่งไฟฟ้า Spark 3 นะครับผม
ด้วยชุดสาย harness
ครับผม
ในรถโชว์นะครับ
ใช่
เนี่ยยิ่งกว่าป้ายแดงอีก
ใช่
เบิกมายังใหม่
เพิ่งแตะพื้นโลกเรียกว่าเพิ่งแตะพื้นโลกเลย
ลงจากโรงงานใช่ ใช่ครับ
นะครับผมก็คือรถคันนี้ครับก็จะเป็นทางโปรเจกต์ของ Isuzu ที่
ใช่ก็จะขึ้นมอเตอร์โชว์เดือนปลายเดือนมีนาถึงเดือนเมษา
จะทำ ใช่วันที่ 23 มีนานี้
ใช่
ใช่ครับผม
แล้วก็เป็นปีที่3ที่4ละที่เราใส่รถโชว์ให้บริษัทตรีเพชรอีซูซุ
ใช่ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์โชว์หรือมอเตอร์เอ็กโปที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนทุกคนคงได้ดูแล้วว่าเรามาใส่และไม่ว่า
ใช่ใช่
Isuzu จะทำโปรเจกต์รถคันไหนก็แล้วแต่เพื่อโชว์ในมอเตอร์เอ็กโป
ใช่
หรือว่ามอเตอร์โชว์เนี่ย ก็คือ
แนะนำใส่สินค้า
แนะนำใส่สินค้าของเราขึ้นไปโชว์ด้วยตลอด
อัลฟาเทคใช่ครับ แล้วก็เป็นเครื่อง 1.9 นะครับแต่สมรรถนะเนี่ย
ครับผม
จะ ใกล้ดีกว่า
ใช่
3,000 เดิมๆ
ก็เทียบเท่ากันได้ง่ายๆเลยเหมือนที่เราเคยอธิบายไปแล้วว่าเนี่ยเหมือน 1.9 เดิมโรงงานเนี่ยออกมาอยู่ประมาณ 150 แรงม้า ใส่ติดตั้ง Super Storm ของเราไปเนี่ยขึ้นมา 50 ตัวแบบไม่มีควันด้วยใช่
50 ตัวโดยไม่มีควัน ใช่
พอเขาเล็งเห็นการเพิ่มประสิทธิภาพของ 1.9 Blue Power เนี่ย ด้วยกล่อง Super Storm เนี่ยครับเขาก็เลยอยากจะทำเป็นตัวอย่างให้
ใช่ให้
ลูกค้าได้ดูว่าคุณออก 1.9 ก็ได้นะ
แต่งแนะนำให้ลูกค้าดู
ใช่ครับผมน่าภาคภูมิใจที่ระดับบริษัทตรีเพชรอีซูซุ
ครับ ใช่ ก่อนที่เขาจะแนะนำเขาทดสอบมานานครับ
ใช่ใช่ครับผมอันนี้ย้ำมาตลอด
แล้วเดี๋ยวใช่แล้วเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเราติดตั้งชุด harness เนี่ยเป็นยังไงกัน
ครับผม
ครับ ครับคราวนี้เรามาดูการติดตั้งนะครับในเครื่องยนต์ 1.9 ด้วยชุดสาย harness นะครับปลั๊กตรงรุ่น อยากให้เต้ลองเข้ามาดูใกล้ๆอะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นการติดตั้งไปแล้วนะครับเสียบสาย harness ของเรานี่ครับตอนนี้เชนกำลังติดตั้งอยู่นี่เสียบปลั๊กเราไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นปลั๊ก harness ของเราปลั๊กตรงรุ่น โดยไม่มีการตัดต่อเลย ดูครับ สวยไหมเดี๋ยวพอเราปิดฝาครอบเข้าไปก็จะมองไม่ออกแล้ว
ครับผมแต่ยิ่งสำหรับเหมือนลูกค้าที่เป็นรถใหม่ป้ายแดงเงี้ยยิ่งเหมาะสมและสมควรมากเลยกับการติดตั้งชุดสาย harness
ครับ ใช่เพราะไม่ต้องตัดต่อ
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวอันเนี้ยเราเคลมไว้ที่50แรงม้าไม่มีควัน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ปรับจูน
ใช่เดี๋ยวติดตั้งเสร็จเราก็ปรับจูนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะให้เห็นตอนเรา
ได้ครับ
set up อีกทีนึง
ครับผม
ครับ
นะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับภารกิจวันนี้นะครับผมกับการติดตั้งกล่อง Super Storm บวกกับคันเร่งไฟฟ้า Spark 3 ในรถ MU-X นะครับพี่อุ๊
MU-X 1.9 ตัว low สุดนะครับแล้วก็เราติดตั้งแบบชุด
ใช่ครับผม
harness ไม่ต้องตัดต่อเลยเหมาะสำหรับรถป้ายแดง
ครับ ใช่ครับผม ใช่เหมือนคันนี้ติดตั้งแป๊บเดียวน่าจะเรียกว่าไม่ถึงชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับผมติดตั้งปุ๊บ1ใส่คันเร่งไฟฟ้าได้อัตราเร่ง2ใส่
ครับ ไม่ถึงชั่วโมงครับ ใช่
Super Storm
ได้แรงม้า
ได้แรงม้าครับผม
มันจะช่วยเพิ่มช่วงกำลังช่วงกลางกับช่วงปลาย
ใช่
ช่วงต้นนี้ก็จะใช้คันเร่งไฟฟ้าช่วย
คันเร่งไฟฟ้า ใช่ครับ Spark 3
ทีเนี้ยแรงม้าที่เราเคลมไว้ก็คือรถคันนี้จะขับสนุกพอๆกับเครื่อง 3,000 เดิมๆเลย
ครับผม
ไม่อยากพูดอ่ะต้องอยากให้ลองเองแต่ว่า
เดี๋ยวคนใช้สับ
ท่านที่ซื้อ MU-X ไว้ใช้งานเนี่ยครับ 1.9 อ่ะคือเครื่องประหยัด
ครับผม
รถประหยัดแล้วก็พอเราเพิ่มแรงม้าไปแล้วเนี่ยเรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยจะดีขึ้นกว่าเดิมอีก
ขับขี่ดีขึ้นด้วย
ใช่
ครับผมและนี่ก็เดี๋ยวฝากไว้เลยสำหรับ MU-X คันนี้นะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันได้ตัวจริงที่งาน
เมืองทองธานีนะครับมอเตอร์โชว์
มอเตอร์โชว์ ใช่ครับผมวันที่23นี้นะครับเป็นต้นไปนะครับผมแล้วก็ไปดูกันด้วยว่าหน้าต่างกล่อง
ครับ
Super Storm เนี่ยเป็นยังไงคันเร่งไฟฟ้า
ใช่
Spark 3เป็นยังไงนี่ทุกคนจริงๆสามารถโหลดแอปได้ด้วยนะ
ใช่ แล้วผมไม่บอกว่า password อะไร เพราะมันเป็นการขโมยได้
<laughs> ใช่ครับผม
ก็ไปดูนะครับคันเร่งไฟฟ้าเนี่ยจะอยู่ที่ปลั๊กคันเร่งส่วน
ครับผม
กล่อง Super Storm ก็ให้เปิดเก๊ะออกมาดู
อยู่ในเกตได้เลยนะครับติดตั้งเรียบร้อย
ใช่ ที่บูธอีซูซุตรีเพชรอีซูซุครับ
ใช่ครับผม หรือถ้าใครอยากรู้สาย harness เป็นไงนะครับขอเขาเปิดฝาแล้วก็ดูก็ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะใจเย็น
ใช่เปิดฝาอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องเปิดฝาครอบเครื่องด้วยเพราะว่าถ้าเกิดมันยังปิดฝาอยู่เนี่ยมองไม่ออกเลย
ครับผม ครับมองไม่ออกเพราะมันเหมือนรถเดิมทุกอย่างครับผม
เป็นรถเดิมๆใช่ ราคาเท่าไหร่ Super Storm พร้อมสาย harness เนี่ย 13,400 คันเร่งไฟฟ้า
ครับผม ใช่ครับผม
2,990 ก็ท่านคิดดูแล้วกันว่าซื้อ 1.9 แต่แรงเท่า 3,000 ด้วยการเพิ่มงบที่
เงิน ใช่ครับแค่ 16,000
16,000 โดยประมาณนะ
ครับผม
16,000 นิดๆ 16,400
ก็ได้ประสิทธิภาพเท่ากับรถ 3,000 ได้แล้ว
ภาษีถูกกว่า
ครับผม
ครับ
นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกล่อง Super Storm แล้วก็คันเร่งไฟฟ้า ALPHATECH Spark 3นะครับผมใจ
ครับอยากให้แวะไปดู
ใช่ไปดูได้เลย
ในบูธอีซูซุครับได้
เราไปกันดีกว่าพี่อูไปครับ
ไปครับเดี๋ยวเรามีงานต่อ
ครับผม
ครับ